ถูกหลอกลวง หลอกลงทุน ถูกหลอกโอนเงิน ถูกบูลลี่ ทวงหนี้โหด
หยุดตกเป็นผู้เสียหายมารู้เท่าทันภัยใกล้ตัวในช่วง หยุดเป็นเหยื่อ
หยุดเป็นเหยื่อนะฮะคุยกันทุกวันเสาร์นะครับประมาณสองทุ่มแบบนี้นะครับทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro แล้วก็ไลฟ์นะทุกช่องทางด้วยนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับผมตอนนี้ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro นะครับ Facebook Fanpage Twitter TikTok YouTube นะทักทายคุณผู้ชมทางไลฟ์ด้วยนะครับถ้าว่าชมอยู่ที่ไหนยังไงนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็คอมเมนต์นะฮะมามาแบ่งปันประสบการณ์มาทักทายกันได้นะครับใต้ไลฟ์ที่คุณผู้ชมชมอยู่ตอนนี้นะครับวันนี้คุยกันนะหัวข้อก็คือรวบแท็กซี่แสบนะครับแอบโอนเงินเกือบล้านเลยจากมือถือของลูกค้าที่ลืมไว้บนรถเนี่ยคือแทนที่เก็บได้จะส่งคืนอันนี้ไม่คืนนะฮะเก็บได้เนี่ยเอาไปกดเงินเอาไปโอนเงินนะฮะเห็นบอกว่าทำประมาณสามสิบกว่าครั้งเลยนะตระเวนแบบไปทั่วเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ในที่สุดก็จับกุมตัวได้นะครับพฤติกรรมเป็นยังไงแล้วก็ความเสียหายเป็นยังไงบ้างนะครับคุยกันในเรื่องนี้กับร้อยตำรวจเอกภูวดลเปรมปรีวรรณนะครับรองสารวัตรกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามนะครับอยู่ในสายกับเรานะฮะสวัสดีครับผู้กองครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ตี้ครับ
สวัสดีครับผู้กองรวบแท็กซี่แสบแอบโอนเงินจากมือถือที่ลูกค้าลืมไว้บนรถนะครับเอ๊ะไปไปจับได้นี่เมื่อไหร่นะเห็นบอกว่าจับได้ประกันตัวปุ๊บหลบหนีอีกอะไรเงี้ยจับได้ตอนแรกนี่เมื่อไหร่นะผู้กอง
ครับ เอ่อเหเหตุการณ์ในใน สำหรับรอบที่ตำรวจกองปราบปรามเข้าไปจับนะครับ เป็นการจับเอ่อเนื่องจาก ผู้ต้องหาเนี่ยได้เคยไปก่อเหตุเมื่อปี หกสี่ แล้วก็เอ่อถูกตำรวจ
ครับ
เอ่อพื้นที่จับไปแล้ว ต่อมาเนี่ยเอ่อผู้ต้องหาเนี่ยใช้สิทธิ์ประกันตัวในชั้นศาล
ครับ
แล้วก็ทำการหลบหนีมาครับ ก็เลยเอ่อผู้บังคับบัญชาจึงสั่งการให้เอ่อเจ้าที่ตำรวจกองปราบปรามเนี่ยไปตามจับตัวผู้ก่อเหตุมารับโทษตามกฎหมายต่อไปครับพี่
อืม ครับครับการติดตามจับกุมระหว่างที่เขาหลบหนียากไหมครับเพราะว่า ผู้ต้องหาก็ต้องระวังตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับคือเขาก็คงจะพยายามหนี
ครับใช่ครับ
การทำงานยากแค่ไหนเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ ครับพี่
ครับ
ก็ปัจจุบันเนี่ยผู้ต้องหาก็หรือคนร้ายเนี่ยก็มีการพัฒนา อ่าในการหลบหนีเจ้าที่ตำรวจอยู่เรื่อยๆครับสำหรับในคดีนี้เองก็เนื่องจากผู้กระทำความผิดเนี่ยกระทำความผิดอยู่อยู่เป็นนิสัยก็เลยรู้ช่องรู้ทางในการหลบหลีกเจ้าที่ตำรวจครับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณนึงครับแต่สุดท้ายก็
ครับ
เอ่อสามารถจับตัวผู้ต้องหารายนี้มาได้ครับพี่
อืม ครับนะฮะเห็นบอกชื่อนายสายชนใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
ครับเอ่อเอ๊ะแล้วจริงๆเนี่ยเขาเขามีอาชีพประกอบอาชีพแบบขับแท็กซี่อยู่แล้วไหมครับหรือว่าอ่านานๆมาขับทีแล้วก็แบบมาฉวยโอกาสอะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อผมผมจำกัดความอย่างนี้แล้วกันครับพี่จี้ก็คือผมให้ให้คำตัดคำจำกัดความว่าเขาเป็นมิจฉาชีพที่ใช้อาชีพแท็กซี่
ครับๆ ๆ อา
มาบังหน้าครับพี่
ครับ ๆ ๆ
ก็คือตัวเขาเองเนี่ยก็บอกว่าอาชีพปกติเขาคือการขับแท็กซี่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเจตนาในการที่เขามาขับเนี่ยก็เพื่อหาโอกาสหาเหยื่อในการก่อเหตุครับพี่
ครับ อืม ครับ เพราะว่าจริง ๆ คนขับแท็กซี่อย่าง อย่างจิตอาสาของเราหลาย ๆ คนที่มาฟัง สวพอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
เก็บของได้ปุ๊บโอ้โฮ
ครับพี่
เห็น เห็นเงินเห็นอะไรนี่มือสั่นอยากจะคืนเขานะครับ อยากคืนเจ้าของ
ใช่ครับผมผมผมเลยไม่กล้าเรียกคนร้ายรายนี้ว่าแท็กซี่เลยต้องขออนุญาตเรียกว่าเป็นมิจฉาชีพที่เอา
เออ <laughs> ครับ
อาชีพแท็กซี่มาบังหน้าครับพี่
จริง ๆ ๆ ต้องขอบคุณตำรวจที่ โอ้ จับกุมตัวนายคนนี้ได้นะครับ เขา เขายอมรับสารภาพไหมครับ?
ครับผม ครับรับสารภาพครับก็คือนอกจากเอ่อการกระทำความผิดในคดีที่ตำรวจกองปราบปรามเข้าไปจับในคราวนี้แล้วเนี่ยก็คือให้การยอมรับอีกว่าก็เคยก่อเหตุในลักษณะดังกล่าวอ่ามาแล้วหลายครั้งครับพี่
อ๋อ โอ้โฮ นี่ต้อง <tsk> เรียกว่าชื่นชมตำรวจมาก ๆ เลยนะครับ ที่ถึงแม้เขาจะหลบหนียังไงก็
ครับ
ก็ติดตามตัวได้นะครับ แล้วก็จับกุมตัวได้ในที่สุดอะนะครับ
ครับผม
เอ๊ะ แล้วจากนี้เนี่ย
ครับ
เขาจะประกันตัวได้ไหม ครับ? ครับ
อ๋อตอนนี้อ่าคิดว่าไม่ไม่ได้แล้วครับก็คือตอนเนี้ยหลังจากที่ตำรวจกองปราบจับก็คือส่งส่งศาลอาญากรุงเทพใต้ก็นำตัวเข้าเรือนจำเรียบร้อยแล้วครับพี่
ครับ อา นะครับผม ก็ไปเรียกว่าชดใช้กรรม ทีนี้นะครับพฤพฤติกรรมเนี่ยของเขานี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ถึงทำให้เกิดความสูญเสียเนี่ยบอกว่า เอ่อ เกือบ ๆ ล้านเลยนะครับ เขา เขาทำยังไงครับ?
ก็ ครับผมก็คือตัวคนร้ายเนี่ยก็จะอ่าขับรถ
ครับ
เฉพาะแค่ช่วงกะดึกเพื่อหาเหยื่อที่อาจจะเอ่อเพิ่งเลิกงานมีความเหนื่อยล้าเลยขาดความระมัดระวังครับพี่เมื่อเมื่อเอ่อเกิดเกิดโอกาสที่ผู้ผู้ต้องอ่าผู้เสียหายเนี่ยทำทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรืออ่าของมีค่าต่างๆหล่นในรถ
ครับ
ก็คืออ่าคนร้ายก็คือจะฉวยโอกาสนั้นฉกฉวยลักสิ่งของเหล่านั้นเป็นของตนเองครับผม
อืม นะครับ แล้วอย่างเคสที่บอกว่าทำให้เกิดความเสียหาย อ่า ร่วม ๆ แปดแสน บาทเนี่ย ก็คือเป็นโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายใช่ไหมครับ?
ครับสำหรับอ่าเคสเนี่ยก็คือทรัพย์สินที่ผู้เสียหายทำหายเป็นโทรศัพท์มือถือครับก็คืออ่าต่อมาเนี่ยเมื่อคนร้ายเนี่ยเขาเขาเก็บได้ก็ไปหาวิธีปลดล็อกซึ่งซึ่งผมขออนุญาตไม่เปิดเผยวิธีที่คนร้ายใช้แล้วกันนะครับพี่
ครับ <chuckles> ครับ คือผมกำลังจะ จะ
ครับ
จะสอบถามพอดีว่า เอ๊ะ จะคุยได้ไหม จะเปิดเผยได้ไหม เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ย สมมุติมือถือหรือว่าแอปพลิเคชันที่ ที่เป็นแอป แอปธนาคาร คือเราก็ต้องมีรหัสส่วนตัวใช่ไหมครับว่า
ครับ
เออเป็นรหัสอะไรยังไง
ครับ
แล้วก็ตั้งเป็นความลับด้วย แล้วเขาไปล่วงรู้ได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมผมขออนุญาตอธิบายแยกเป็นกรณีดังนี้แล้วกันครับพี่กรณีที่
ครับผม
ที่อ่าที่ปลดล็อกโทรศัพท์เนี่ย ไม่ขอพูดถึงแต่กรณีส่วนที่ปลดล็อกแอป
ครับ อา
แอปธนาคารต่างๆเนี่ยผมขออนุญาตเป็นการเตือนภัย
ครับ
ก็คือวิธีของเขาเนี่ยนะครับก็คือเมื่อปลดล็อกโทรศัพท์ของผู้เสียหายได้แล้วเนี่ยก็ไล่ดูในโฟลเดอร์รูปภาพต่างๆนะครับปรากฏว่าในในคราวนี้เนี่ยผู้เสียหายเนี่ยเขาถ่ายภาพบัตรประชาชน
ครับ อ๋อ
ด้านหน้าด้านหลังไว้ อ่าครับจุดนี้ก็เลยเป็นข้อมูลของ
อ๋อ
ข้อมูลส่วนตัวของผู้เสียหายเนี่ยที่หลุดไปยังคนร้าย
ครับ
จากนั้นนะครับที่คนร้ายเนี่ยก็โทร ไปยังธนาคาร
ครับ
อ่าโดยโดยอ้างตัวว่าเป็นผู้เสียหาย
ครับ
โทรไปแล้วเนี่ยเพื่อขอ reset PIN เพื่อเข้าแอป
อืม
อ่าทางธนาคารเนี่ยก็จะทำการสอบถามอ่าวันเดือนปีเกิดหรือเลขหลังบัตรซึ่งคนร้ายเนี่ยก็ทราบจากการแอบดูในในโฟลเดอร์ภาพ
ครับ อือฮึ
ก็เลยเป็นเหตุทำให้คนร้ายเนี่ยทำการ
อืม
reset PIN
อือฮึ
แอปธนาคารของผู้เสียหายแล้วก็ทำการโอนเงินออกครับพี่
อืม โอ้โฮ แล้วเขาบอกกับธนาคารยังไงครับ หมายถึงว่าเขาคือ อ่า ลืมรหัส ลืม PIN อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ ก็ ก็อยากจะขอ reset ซึ่งซึ่งระบบ
ครับใช่ครับเขาอ้างว่ากดผิดครับพี่อ้างว่ากดรหัสผิด
อ๋อ อ๋อ ครับ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งการแบบ reset PIN เหล่าเนี้ย ธนาคารคือสามารถทำได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ?
ใช่ครับพี่ก็คืออ่าสมัยอ่าเหตุเหตุเนี่ยเกิดปีหกสี่มาตรการเนี่ยในการสแกนหน้ายังยังไม่ถูกนำมาใช้ครับพี่
ครับ อ๋อ โอเคครับ เขาก็เลยเรียกว่า
ครับ
เอ่อ สามารถที่จะเข้าไปในแอปธนาคารของผู้เสียหายได้
ใช่ครับพี่
ครับ
พอเข้าไปได้แล้วเนี่ยก็ทำการโอนเงินออกเข้าไปยังบัญชีของของตัวคนร้ายเองครับพี่ ก็โอนไปจำนวนหลายครั้งรวมมูลค่าความเสียหายเนี่ยก็เกือบหนึ่งล้านครับพี่ประมาณแปดแสนกว่าบาทครับพี่
อืม ครับ ประมาณแสน แปดแสน กว่าบาท หลายครั้งนี่คือเท่าที่ผมอ่านข่าวที่ ที่ทาง เอ่อ ผู้กองส่งมาให้นี่นะครับ เห็นบอกว่าประมาณ เจ็ดสิบ อ่า ขออภัย สามสิบ ครั้ง หรือว่า สามสิบ แห่งนะครับ อันนี้คือเขาโอนอย่างเดียว หรือว่าเขามีการไปตระเวนกดในตู้ เอ ที เอ็ม ด้วย หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อ่าหลังจากโอนโอนเสร็จแล้วเข้าบัญชีตัวเอง
ครับ
ก็มีการอ่าทยอยไปกดเงินตามสถานที่ต่างๆครับพี่
อ๋อ นึกออกแล้ว คือพอเงินเข้ามาในบัญชีตัวเองแล้วก็ ก็ต้องเอาเงินออกมาใช้ ก็คือไปกดเงินออกมา
ใช่ครับ ใช่
อา ครับ ครับ ๆ แสดงว่าบัญชีของผู้เสียหายนี่ก็ ก็ ก็มีร่วม ๆ แปดแสน จำนวนเงินทั้งหมดนั้นเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ
อื้อฮือ นะครับ เอ๊ะ ผมไม่มั่นใจนะครับ เอ่อ ผู้กองว่า สมมุติคนที่อาจจะเอามือถือไป แล้วทำอะไรก็แล้วแต่ล่ะ ได้ ได้ PIN ไป ไปโอนเงิน ไปกดเงินได้ อย่างเงี้ย ซึ่งโดยปกติก็จะมีข้อความแจ้งเตือนมาที่มือถือของเจ้าของบัตร
ครับ
อ่า เจ้าของแอปอะนะครับ ซึ่งก็เป็นมือถือเครื่องนั้นใช่ไหมครับ?
ครับ ใช่ครับก็คือในในกรณีเนี้ยเมื่อโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายเขาหายไปเขาก็ไปทำเรื่องไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่
ครับ
ไปทำเรื่องใช้ซิมเดิม
ครับ
พอเมื่อเปิดเครื่องเนี่ยข้อความแจ้งเตือนจากธนาคารก็ถึงเพิ่งเด้งเข้ามาผู้เสียหายก็เลยทราบว่าเงินของตัวเองเนี่ยไหลออกไปหมดแล้วประมาณแปดแสนกว่าบาทครับ
อ๋อ อ๋อ ผม ผมขออนุญาตถามทางเทคนิค ผมไม่แน่ใจผู้กองจะทราบไหมว่า สมมุติเราเปิดเบอร์ใหม่เสร็จปุ๊บ
ครับ
คือ อ่า ใช้ซิมใหม่แต่ว่าเบอร์เดิม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว แล้วอีกเบอร์หนึ่งที่มันแบบหายไปที่อยู่
ครับ
ตกอยู่ในมือของ ของคนร้ายเนี่ย เอ่อมันยังจะสามารถใช้ได้อยู่เหรอครับ
ครับ
หรือว่ายังไง?
อ๋อไม่ active ครับถ้าเปิดเบอร์ใหม่เอ่อเปิดซิมใหม่เบอร์เดิมอ่า
ครับ
active เนี่ยก็จะย้ายมาอยู่อ่าซิมปัจจุบันที่
ซิมใหม่ อ๋อ
ที่ทางศูนย์บริการเนี่ยให้มาครับ
ครับผม แสดงว่าซิมเก่านี่ก็คือใช้ไม่ได้แล้ว
ครับใช่ครับ
อ๋อ แสดงว่าตอนจังหวะนั้น ก็คือเขาใช้ความเร็วมาก ก็คือว่าพอได้ข้อมูลอะไรเสร็จปุ๊บนะ โทรไปบอกธนาคารปั๊บ คือเขาโอนเลยตอนนั้นเลย ถูกต้องไหมครับ ไม่ ไม่ไม่เสียเวลารอ
ก็คนร้ายเนี่ยครับพี่คนร้ายเนี่ยได้ทรัพย์สินประมาณช่วงช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ครับ
เขาสามารถทำเบ็ดเสร็จภายในก่อนเช้าได้ครับพี่
โอ้โฮ สงสารเจ้าของ เครื่อง จังเลยนะครับ ตั้ง แปดแสน
ครับ
นี่หายวับเลย อะไรอย่างงี้นะครับ
ครับ
เออ ครับ ๆ ๆ แล้วก็หลบหนีด้วยนะครับ จากการ อ่า จับกุมครั้งแรกใน สน. พื้นที่ ใช่ไหมครับ แล้วก็ แล้วก็ อ่า อ่าประกันตัวแล้วก็แบบ
ครับ
เออ หลบหนีต่อ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
อ่า เอ๊ะ ตอน ตอนที่ สน. พื้นที่ไป ไปจับได้ อย่างเงี้ยนะครับ คือ
ครับพี่
ยังไงครับ พอทราบข้อมูลไหมครับ?
เอ่ออันนี้ก็เป็นการเป็นเป็นแนวทางซึ่งขอขออนุญาตไม่ไม่เปิดเผยแล้วกันครับพี่
ครับ อืม ๆ ๆ เพราะว่าบาง บางอันเนี่ยก็จะเป็นแบบข้อมูลในเชิงลึกนะครับ ที่ ที่ตำรวจก็ต้องมีการติดตาม
ครับ
แล้วก็วางแผนในการทำงาน อย่างเงี้ยนะครับผม นี่ก็เป็น เรียกว่าภัย
ครับ
ภัยอีกอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ อย่างถ้าเผื่อว่าผู้กองมาจัดรายการแทนผมเนี่ยนะ
ครับ
จะรู้ ว่า มีคนแจ้งลืมมือถือเยอะมากนะครับ ลืมกระเป๋าสตางค์
อ๋อ
ลืมทรัพย์สินอะไรเยอะมากเลย
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย มีคำแนะนำยังไงไหมครับจาก
ครับ
ถ้าเราจะถอดบทเรียนจากเคสนี้ แล้วก็มาเตือนคนที่ อ่า อาจจะลืมมือถือ อะไรอย่างเงี้ย ต้อง ต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง
ก็ขอแยกขออนุญาตแยกเป็นสองกรณีครับพี่ก็คือการอ่ากรณีการลืมสิ่งของเนี่ยก็เอ่อต้องพยายามมีสติไม่ว่าเราจะอยู่อ่าบนบนรถยานพาหนะหรือไปต่างสถานที่เช่นเข้าไปห้างสรรพสินค้าอ่าทานอาหารหรือทานกาแฟที่ไหนก็ตามพยายามมีสติว่าอ่าคนร้ายเนี่ยอยู่รอบๆตัวเรา
ครับ ครับ
นะครับก็ต้องอย่าไว้ใจใครนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คืออ่า ในมือถือก็พยายามอย่าถ่ายภาพเอกสารสำคัญไม่ว่าจะเป็นภาพบัตรประชาชน
ครับ
นะครับบัตรเครดิตหรือหนังสือเดินทางครับเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้ถ้าไปตกไปอยู่ในมือผู้ผู้ไม่หวังดีก็จะกลายอาจจะทำให้เราเสียหายได้ครับพี่
อืม ครับ อืม นะ เพราะว่าในมือถือนี่มีภาพของบัตรประชาชนทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังด้วยนะครับ
ครับผม
ผมว่าหลาย ๆ คนเขาก็ทำแบบนั้นนะ <chuckles> นะครับ
ใช่ครับผม
ใช่ไหม อ่า แล้วผู้เสียหายก็คือยอมรับเองใช่ไหมครับว่า เออ ผมก็ถ่ายไว้เองแหละ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจะได้เป็นแบบ แบบหลักฐานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออ ครับ ครับ มัน แต่ว่ามันก็เป็นแบบดาบสองคมที่ทำให้ อ่า เวลาหายปุ๊บเนี่ย มันก็เลยทำให้ทางคนร้ายเนี่ยรู้ข้อมูลเราหมดเลย แล้วก็มีการโทรประสานงานกับตำ
ใช่ครับ
กับทางธนาคาร จนทราบ PIN แล้วก็โอนเงินไปได้แบบนี้นะครับ
ครับผม ใช่ครับ
อืม ครับ ๆ อ่า เรื่อง เรื่องราวแบบนี้นะครับ คืออย่างที่บอกก็มีคนแบบลืมข้าวของอะไรต่าง ๆ มันเยอะเหมือนกันนะครับ อ่า ภัยที่มันเกิดขึ้นจากเราลืมโทรศัพท์มือถือเนี่ย คือนอกเหนือแบบนี้แล้วเนี่ย มันมีอะไรที่ต้องระมัดระวังอีกบ้างครับผม ผู้กอง
เอ่อผมผมให้เป็นไอเดียกว้างๆแล้วกันครับพี่ตี้ครับก็คือเอ่อทางตำรวจเราเนี่ยมีทฤษฎีที่เรียกว่าสามเหลี่ยมอาชญากรรม
ครับ ครับ ครับ
ครับถ้าปัจจัยสามตัวเนี้ยครบครบวงจรเมื่อไหร่อ่ะก็เป็นการก็เชื่อว่าจะมีอาชญากรรมเกิดขึ้นก็คือหนึ่งถ้าที่ไหนมีคนร้าย
ครับ
ครับมีเหยื่อมีโอกาส
ครับ
ถ้ามีสามสิ่งนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดอาชญากรรมฉะนั้นเราก็ต้องพยายามตัดวงจร
อืม ครับ
ไม่ให้เหยื่อคนร้ายหรือโอกาสเนี่ยทั้งสามเนี่ยอาอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน
ครับ
ครับผมก็เช่นสมมุติอ่าอ่าเป็นสุภาพสตรีนะครับเดินทางกลับบ้านดึกดื่นถ้ารู้ตัวว่าอ่าบริเวณนั้นเนี่ยอ่าอาจจะเสี่ยงต่อการถูกประทุษร้ายทางทรัพย์เราก็อาจจะอ่ากลับบ้านกับเพื่อนนะครับหรือว่าอ่าเปลี่ยนเส้นทางที่มันปลอดภัยกว่าเพื่อลดโอกาสไม่ให้คนร้ายมาก่อเหตุได้ครับพี่
ครับ อืม ครับ อา อืม ครับ ครับ คือพยายามป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุด สามเหลี่ยมอาชญากรรมนะครับ ก็มีคนร้าย มีเหยื่อ แล้วก็มีโอกาส ถ้า สาม อันนี้มารวมกันเมื่อไหร่เนี่ย
ครับผม
จะเกิดเหตุขึ้นทันทีเลย
ใช่ครับ
อา นะครับ อย่าง อย่างเคสนี้คือเขาก็มีเงินในบัญชีเยอะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือถ้าเผื่อว่า เอ๊ะ เราจะแบบ
ครับพี่
เรียกว่าอะไร เอา มีเงินในบัญชีที่เป็นแอปเนี่ยแบบแค่พอใช้ อาจจะแบบหลักหมื่น ถ ถึงแสน นอกนั้นอะถ้าเป็นแบบเรียกว่าเงิน เงินเย็นอะเนาะ ก็อาจจะแบบฝากบัญชีที่ไม่ต้องแบบมีแอปก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ
ก็ก็เป็นอีกอีกหนึ่งแนวทางที่ที่ก็น่าจะปลอดภัยกว่ากว่าที่การเอาเงินทั้งหมดไว้ในบัญชีเดียวครับพี่
นะ ผมก็ว่าอย่างงั้นนะครับ เพราะว่าถ้าแบบมีเป็นบัญชีเงินเก็บแบบเยอะ
ครับพี่
ๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้า ถ้ามันยังอยู่ในแอปอย่างเงี้ย
ครับผม
มันก็ง่าย ถ้าเผื่อว่ามันหาย มือถือหาย เพราะว่ามือถือเนี่ยเราก็อันแค่เท่าฝ่ามือ มันมีโอกาสที่จะลืมได้ตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
อา นะครับผม อ่า ทีนี้นะครับ เรื่องของการ การลืมของแล้วก็มีคนไปเก็บได้ คือจริง ๆ เนี่ยมันก็ มันก็มีกฎหมายนะครับควบคุมอยู่เหมือนกันคือถ้าเผื่อว่าเก็บของได้แล้วไม่ส่งคืน
ครับ
ใช่ไหมครับ อันนี้มันมีความผิดนะ มีความผิด
ครับถ้าเก็บของที่หล่นหายได้แล้วไม่ส่งคืนเนี่ยก็จะเป็นความผิดอ่ายักยอกของหายครับพี่
ครับผม อ่า มี มีโทษทางกฎหมายด้วยเหมือนกัน
ครับแต่แต่ใน ใช่ครับพี่แต่อย่างในกรณีกรณีเคสที่เราพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นลักลักทรัพย์ในเวลากลางคืนครับพี่
อา อ๋อ คือ คือคนที่แบบเก็บของคนอื่นได้เนี่ย มัน มันเข้าข่ายทั้งลักทรัพย์ด้วย เข้าข่ายทั้งแบบยักยอกทรัพย์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
อา แล้ว แล้วจริง ๆ ในเวลากลางวันกับกลางคืนนี่มัน <tsk> มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างอะครับ?
ก็จะแตกต่างกันในส่วนของอัตราโทษครับพี่
ครับผม
ครับถ้าเป็นการลักทรัพย์ปกติเนี่ยก็จะผิดตามมาตราอ่า สามสามสี่โทษก็จะไม่เกิน ไม่เกินสามปีครับพี่แต่ว่าถ้าเป็นการลักทรัพย์กลางคืนเนี่ยจะมีเหตุให้เพิ่มโทษตามมาตราสามสามห้าอัตราโทษเนี่ยก็จะเป็นตั้งตั้งแต่หนึ่งถึงห้าปีครับพี่
ครับ ครับ อ๋อ อืม นะ คือถ้ามีคำว่ายามวิกาลเข้ามาด้วย อะไรอย่างเงี้ย ยามกลาง ตอนกลางคืน อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
มันก็โทษก็จะหนักขึ้นนะครับ
ครับ
โทษก็จะหนักขึ้น
ใช่ครับ
อา นะครับ อะ มี อ่า ผมขอคำแนะนำแบบ สอง ส่วนก็แล้วกัน อ่า ส่วนแรกคนที่ อะ เก็บของได้ เก็บมือถือได้ต้องทำยังไง
ครับ
ส่วนที่ สอง คนที่มือถือหาย อะไรอย่างเงี้ย อ่า ต้องทำยังไงเพื่อจะได้ป้องกันความเสียหายไม่เกิด ไม่ให้เกิดขึ้นเหมือนอย่างคดีนี้ครับ เชิญครับ
ครับเก็บของได้เนี่ยครับก็แสดงความถ้าถ้าถ้าคุณเก็บของได้ก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจครับก็คืออาจจะสอบถามคนแถวนั้นก่อนเผื่อเผื่อเป็นของคนแถวนั้นครับจะได้คืนเจ้าของเลยแต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็หาพยานมาดูว่าอ่าถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์ก็เป็นให้พยานดูว่ามีแบบบัตรประชาชนมีบัตร
ครับ
เอ ที เอ็ม หรือมีเงินจำนวนเท่าไหร่นะครับเพื่อให้เป็นพยานจากนั้นเนี่ยก็นำส่งอ่าเจ้าที่ตำรวจท้องที่ที่ที่พบนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อเจ้าที่ตำรวจเนี่ยจะได้ติดตามเจ้าของทรัพย์มารับต่อไปครับพี่
ครับ
ส่วนกรณีเนี่ยถ้าป้องกันอีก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 ข้อคืออะไรนะครับพี่ขออนุญาต
อาอีกข้อคือว่าคนที่เป็นเจ้าของอะครับ เจ้าของมือถือ อะไรอย่างเงี้ย นะ ถ้าเผื่อว่ามันหายไปปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
เรา เราจะ เอ๊ะ จะตัดไฟยังไง ไม่ให้มันแบบมีความเสียหายลุกลามไปเหมือนกับเคสนี้อะครับผม
ครับ ครับพี่ก็นอกจากจะไปแจ้งความกับอ่าเจ้าที่ตำรวจท้องที่ที่ทำทรัพย์หายแล้วนะครับก็อย่างที่ที่ที่พี่บอกก็คือโทรศัพท์มือถือเนี่ยเครื่องถึงแม้จะเล็กแต่ก็รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ไม่ว่าจะเป็นแอปธนาคาร
ครับ ครับ
อ่าหรือเรื่องด้านการเงินต่างๆเนี่ยที่ทำได้นอกจากแจ้งความแล้วก็คือโทรอายัดบัญชีต่างๆที่เราผูกกับแอปไว้ครับ
อ้อ ครับ ครับ
แล้วก็เชื่อว่าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เนี่ยมีระบบการติดตาม
อือฮึ
เครื่องที่หายครับก็ถ้าถ้าทำได้เบื้องต้นก็ต้องตรวจสอบว่าพิกัดอยู่ที่ไหนแล้วก็แจ้งกับเจ้าที่ตำรวจเพื่อจะได้เป็นข้อมูล
ใช่ อะฮะ
ทำให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยติดตามโทรศัพท์ของเราให้ได้ง่ายขึ้นครับ
อืม นะครับ เอ๊ะ ผม ผมไม่มั่นใจ ขอ ขออนุญาตอีกคำถามหนึ่ง ผมไม่มั่นใจว่าอย่างมือถือหายนี่ก็คือเราสามารถแจ้งเบอร์ที่
ครับพี่
ที่ธนาคารให้ไว้เป็นสายด่วนได้ไหมครับ ที่ว่า เอ่อ ถ้า <tsk> เขาเรียกว่าอะไร ถ้า ถ้า อ่า บัตรหายหรือว่าถูกโอนเงินแบบไป
ได้ครับ
ใช่ไหม ได้ใช่ไหมครับ?
แต่ละธนาคารครับพี่แต่ละธนาคารเนี่ยก็จะมีหมายเลขอ่า
เออ
call center ไว้อยู่ครับ
ๆใช่ ๆ ๆ
อ่าท่านท่านก็สามารถโทรไปตามธนาคารของท่านได้เลยครับ
อา นะครับ มันเหมือนกับเป็นการแบบแจ้งระงับบัญชีเอาไว้ก่อนว่า ไม่ให้มีการทำธุรกรรมใด
ใช่ครับ
ๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ไปแจ้งความ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ๋อ
ใช่ครับ
นะครับ อะ ครับผม ก็ถือว่าเป็นการเตือนภัยอย่างหนึ่งนะครับ อ่า เรื่องของแท็กซี่แสบเนี่ยนะครับ นะ แอบโอนเงินเกือบล้านจากมือถือของลูกค้าที่ลืมไว้นะครับ ก็จนตอนนี้นะครับตำรวจจับกุมได้ แล้วก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ติดคุกอยู่ตอนนี้นะครับ ครับ
ครับ
อ่ะ ขอบพระคุณมากในการมา เอ่อ เรียกว่าเตือนภัยกันกับ เอ่อ หยุดเป็นเหยื่อนะครับผม โอกาสหน้าคงได้พูดคุยกันใหม่ วันนี้ขอบคุณผู้กองภูวดลเป็นอย่างมากนะครับ นะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ตี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เนี่ยก็เป็น เอ่อ เหตุการณ์จริงๆมันเกิดขึ้นนานแล้วนะฮะ ตั้งแต่ปี หกสี่ หกสี่ หกห้า หกหก นะฮะ ก็ ก็สองปีละจนถึงตอนนี้นะครับ แต่ดูเหมือนว่าคนร้ายเนี่ย คนที่ ที่ลงมือก่อเหตุแบบนี้เนี่ย คือดูดูแล้วก็ไม่ ไม่ธรรมดานะฮะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับผม เพราะว่าเขารู้วิธีนะฮะ รู้วิธีว่ามันจะต้องทำยังไงที่จะไปปลดล็อกแบบแอปในธนาคารใช่ไหมครับ แล้วก็ดันนะฮะ ในมือถือเนี่ยมีบัตรประชาชน คือมีรูปถ่ายของบัตรประชาชนทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังด้วย ถ้ามีข้างหน้าโดยปกติเวลาเราถ่ายรูปบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะถ่ายข้าง ข้างหน้าเอาไว้เนาะ ข้างหลังนี่อย่างผมเองนะก็ไม่ค่อยถ่ายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นวิธีการป้องกันอย่างหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ ว่าอย่างในมือถือนะ ถ้าจะเป็นภาพอะไรที่แบบสำคัญสำคัญเนี่ย ภาพถ่ายแบบทะเบียนบ้าน ภาพถ่ายแบบบัตรประชาชนหน้าหลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ถ้า ถ้ามีนะตอนนี้ผมว่าน่าจะลบลบเอาไว้ก่อนก็ดี หรือไม่ก็คือตั้งรหัสเอาไว้นะครับ ให้แบบแยกโฟลเดอร์มาแล้วก็ตั้งรหัสว่าเออถ้าจะเข้าไปนี่ก็ต้องแบบมีการปลดล็อก มีการแบบ search หารหัสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งทำให้ยากในการเข้าถึงมากยิ่งขึ้น อาจจะได้ปลอดภัยปลอดภัยนะครับ ถ้าเผื่อว่ามีคนเก็บมือถือเราได้ แอปธนาคารที่มันจะสามารถเรียกว่าโอนเงินนะฮะจากของเราได้เนี่ย อ่า ออกไปนะครับ มันก็จะยากขึ้นกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะของผู้เสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ อ่า เก็บของได้นะฮะ ของหายนะ ส่วนหนึ่งก็อย่าลืมนะครับ ที่สวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง ครับ ของหายได้คืน สวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง ในเพจก็มีนะฮะ หรือว่าโทรฟรีก็ได้นะครับ หนึ่งหกสี่สี่ นะครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้นะฮะ อ่า หยุดเป็นเหยื่อนะ ก็ขอเตือนกันเรื่องนี้แล้วครับ ขอบคุณในการติดตามนะ ขอบคุณเมื่อสักครู่ดูเห็นคุณจันทาลอยหาทักทายมานะ สวัสดีครับคุณจันทานะครับ แล้วก็ทุกๆ อ่า อ่า ทุกๆแพลตฟอร์มนะ โซเชียลมีเดียด้วยที่รับชมกันอยู่นะครับ อ่า พักสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับผม
ถูกหลอกลวง หลอกลงทุน ถูกหลอกโอนเงิน ถูกบูลลี่ทวงหนี้โหด
หยุดตกเป็นผู้เสียหายมารู้เท่าทันภัยใกล้ตัวในช่วง หยุดเป็นเหยื่อ